สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมปี 2568 ครับมีเรื่องสำคัญอัปเดตกัน 2 เรื่องนะ เรื่องแรกนะครับผมก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,200 บาทใครมีสิทธิ์ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาข้อมูลล่าสุดนะครับอัปเดตกันนะครับ เรื่องที่2นะครับทางด้านของกยศ.แจ้งเหตุหักบัญชีเงินผู้กู้อัตโนมัติ เร่งคืนเงินให้เร็วที่สุดภายใน3วันนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งระบบที่อาจจะเป็นข้อเสีย สำหรับในเรื่องของการหักบัญชีอัตโนมัตินะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในเรื่องของการคืนเงินสำหรับนะครับบัญชีเงินนะครับผู้กู้อัตโนมัตินะก็เดี๋ยวมาเช็คกัน2เรื่องในวันนี้นะครับ ลงรายละเอียดในเรื่องของข้อมูลเรื่องแรกนะครับก็คือเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,200 บาท สูงสุด 12,000 บาทใครมีสิทธิ์ได้รับบ้างนะครับนายเอกภาพพลชื่อโฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ระบุภายหลังการประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติวงเล็บนบข.โดยการผลิตนะครับที่มีนายอรรถกรสิริรัตยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธาน ว่าที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปี นะครับปีการผลิต 2568/69 โดยการสนับสนุนเงินไร่ละ 1,200 บาทวงเล็บครัวเรือนละไม่เกิน10ไร่สูงสุดนะครับ 12,000 บาทจำนวน 4.6 ล้านครัวเรือน คาดว่านะครับจะใช้งบประมาณ 40,000 ล้านบาทนะครับทีนี้ ถามว่ากลุ่มเป้าหมายนะครับหรือว่าผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนานะครับปี 68/69 ละ 1,200 บาทนะสูงสุดก็ครอบครัวละไม่เกิน10ไร่หรือนะครับผมไม่เกิน 12,000 บาทนะครับ ชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปีนะครับปีการผลิต 2568/69 ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับไว้แล้ว นะครับครอบครัวเราไม่เกิน10ไร่นะอันนี้ก็คือเป็นเงื่อนไขนะครับส่วนการขยายหรือชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปรังไร่ละ 1,000 บาท ยังคงอยู่ในขั้นตอนการพิจารณา หลังที่ประชุมคณะกรรมการอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติมีข้อถกเถียงนะครับโดยจะส่งความเห็นทั้งหมดไปที่ประชุมนบข.ชุดใหญ่พิจารณาอีกครั้งนะครับ สรุปนะครับเงินช่วยเหลือชาวนาปี 68/69 ไร่ละ 1,200 บาทเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์อยู่ที่ 4.6 ล้านครัวเรือนนะ 4.6 ล้านครัวเรือน วันจ่ายเงินเนี่ยยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับทีเนี้ยก็ต้องรอสำหรับในเรื่องของการอนุมัติจากนบข.ชุดใหญ่และขั้นตอนดำเนินการต่อไปนะอันนี้ก็สิ่งที่มีความคืบหน้า ก็มีกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ได้รับเงินช่วยเหลือชาวนาปี 68/69 นะก็สูงสุดครัวเรือนละไม่เกิน 12,000 บาทถูกไหมครับ แล้วก็จำนวนที่เราเห็นเนี่ยอยู่ราวๆประมาณ 4.6 ล้านครัวเรือนด้วยกันที่จะได้รับนะครับแต่ว่าวันระบุเนี่ยนะครับเดี๋ยวติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะสำหรับในเรื่องของเงินช่วยเหลือชาวนานะครับผมที่ปลูกข้าวนะครับผมก็อัปเดตกันในเรื่องแรกประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการช่วยเหลือชาวนากลุ่มเกษตรกรนะครับ เรื่องที่2นะครับกยศ.แจ้งเหตุหักบัญชีเงินผู้กู้อัตโนมัตินะครับที่จะต้องเร่งคืนนะภายใน3วันนี้นะครับกยศ.แจ้งกรณีหักบัญชีเงินฝากผู้กู้อัตโนมัติ เร่งคืนเงินเข้าบัญชีผู้กู้ยืมนะครับให้เร็วที่สุดภายใน3วันนะครับ จากกรณีที่สื่อสังคมออนไลน์นะครับได้มีการโพสต์เรื่องร้องเรียน นะของผู้กู้ยืมนะครับที่ถูกหักในบัญชีฝากออมทรัพย์เมื่อวันที่18กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งผู้กู้ยืมบางรายนะครับได้ชำระหนี้ปกติตามงวดรายปีหรือชำระนะครับหนี้เกินกว่างวดที่ต้องชำระแล้วนั้นล่าสุดครับทางด้านของกยศ.ได้ดำเนินการนะครับเร่งตรวจสอบสาเหตุ พบว่าเกิดจากความคลาดเคลื่อนของระบบการคำนวณหนี้ใหม่การหักบัญชีเงินฝากของผู้กู้ยืมเงินเพื่อชำระเงินคืนแบบอัตโนมัตินะครับเฉพาะผู้กู้ยืมนะครับที่กยศ.คำนวณหนี้ใหม่แล้วยังมียอดหนี้คงค้างชำระโดยระบบนะครับได้ดำเนินการหักเงินตามยอดหนี้ที่คำนวณคาดเคลื่อนนั้น ส่งผลให้เกิดการหักซ้ำซ้อนในบางรายหรือหักเงินนะครับเกินที่จะต้องชำระ ทั้งนี้นะครับกยศ.ขออภัยกับสาเหตุที่เกิดขึ้นและจะเร่งดำเนินการคืนเงินที่หักเกินพร้อมนะครับคืนค่าธรรมเนียมจากนะครับการโอนเงินเข้าบัญชีเดิมของผู้กู้ยืมโดยอัตโนมัติให้เร็วที่สุดตามข้อมูลเนี่ยนะครับก็ภายใน3วัน หลังจากที่ได้รับการตรวจสอบร่วมกับผู้พัฒนาระบบแล้วและขอให้ความมั่นใจว่าจะดำเนินการอย่างถี่ถ้วนนะครับเพื่อไม่ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ต้องเสียประโยชน์พร้อมหาเครื่องมือมาช่วยในการตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดดังเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่หลายท่านกังวลนะครับสำหรับในเรื่องของการจ่ายคืนเงินกยศ.
นะครับโดยอัตโนมัติหรือว่าแบบคืนเงินอัตโนมัตินะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่นะครับผมก็รับทราบข้อมูลแล้วและก็จะดำเนินการนะครับผมคืนเงินเข้าบัญชีผู้กู้ยืมให้เร็วที่สุดภายใน3วันนะครับผมก็ถือว่าเดี๋ยวติดตามข้อมูลรายละเอียดกันนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะครับเนื่องจากทางด้านของระบบกยศ.อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสำคัญนะครับผมที่เป็นทุนหมุนเวียนเนาะให้กับในเรื่องของนะครับนักศึกษาที่เขาเรียกว่าต้องการที่จะดำเนินการนะครับกู้ยืมนะครับเพื่อต่อยอดใช้จ่ายนะการเล่าเรียนต่างๆนะครับให้ประสบความสำเร็จและก็ที่สำคัญเมื่อจบนะครับจากการศึกษาแล้วก็มีหน้าที่การทำงานนะครับพอที่จะได้เขาเรียกว่ารับเงินเดือนเนี่ยนะก็จะต้องมีการส่งเงินคืนนะครับในระบบของกยศ.นั่นเองนะครับผมเอาละก็เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนละกันนะครับผมที่เกิดขึ้นวันนี้2เรื่องครับผมที่นำมาพูดคุยแบ่งปันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินช่วยเหลือภาคการเกษตรนั่นคือชาวนาไร่ละ 1,200 บาท 4.6 ล้านครัวเรือนที่เตรียมพร้อมนะครับในการรับเงินนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งคืนเงินโดยเร็วภายใน3วันนะครับหลังจากที่พบเกี่ยวกับการหักนะบัญชีอัตโนมัติสำหรับนะครับผู้ที่อยู่ในส่วนของการจ่ายเงินคืนกยศ.นะครับผมเอาละประมาณนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ